โอ้โห เพื่อนๆ อลังการ อลังการ ปาด ปาด พุ้นน่ะ เห็ดถืกฝนมัน นั่นละ ออกสีแล้วครับ อันนี้เป็นละโงกเหลืองครับ กลุ่มใหญ่อยู่ ประมาณเกือบ 100 กว่าดอกพุ้นล่ะครับ พุ้นน่ะ อุ้ย เอาเบิ่งคักๆ เพื่อนๆ ดอกกำลังพอแกงแหละ ปาด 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 พุ้นน่ะ 100 หรือ 200 ดอกพุ้น หลายหลาย พุ้นน่ะ แม่นหมด พุ้นน่ะ อันเนี้ย โอเคครับ มา ในบริเวณนี้ก็คักเติบอยู่ นี่เพื่อนๆ เห็ดมันถืกน้ำฝนเนาะ มันได้ฝนแล้วนี่เพื่อนๆ มันจะดอกใหญ่ๆ อันเห็ด ถ้ามันแห้งๆ หลายมันจะเป็นดอกซีดๆ เพราะมันถืกแดดนะเพื่อนๆ นี่ อันนี้เด็ด เห็ดมันถืกฝนนี่ครับ โอ้ ปอด กลุ่ม ปอดอะ บึ๊บบึ๊บ สุดยอด กลุ่มละหมอละหมอ ปอด เพื่อนๆ ปานไข่เป็ดได้นี่ พุ้นน่ะ ปูน
กำลังแตก
ปอด ส่ำไข่เป็ดเลยอันนี้
กินลงสิปาดคือจะเฮาปาดบักนัดนี่ล่ะ เออ นั่นล่ะแม่ เออ เอาแล้วเก็บนั่นแม่เอาเสียง
เดี๋ยวเขาไปล้างเอา เพราะว่ามันถืกที่นั่น โอเคครับ พาแม่จากโซ่พิสัย เพิ่นว่าเพิ่นอยากเก็บเห็ดก็เลยเข้ามาหา
อยากเก็บเห็ด
โอเค
เด้อ บัดนี้เห็ดถืกฝนแล้ว บัดนี้ผู้ใดก็ได้
เอากระต่าไปใส่รถแม่ของแม่น่ะ เอากระต่าไปใส่เลยครับ
ใส่เลย ใส่
แม่น ใส่ตาเฮาเลยครับ เฮาสิเอาเท่าใดเฮาก็ใส่ตาเลย โอเค อันนี้ป้าไพมาเก็บเห็ด
โอ้ย เอาคนเดียวนี่ก็เหลือเฟือเหมือนกัน
โอ้ย วาง 5 โลนี่นี่
นี่ครับ เริ่มเก็บแล้วเด้อเพื่อนๆ
เริ่มเก็บแล้วเด้อ เพราะว่ามื้อวานนี่อันกลุ่ม อสม. เขาเจ้าเข้ามาเนาะ เอาก็บ่ได้ว่า
กลุ่ม อสม. มา มันยังดูซูมอยู่
แม่น คันเอาไว้เก็บมื้อนี้ก็
มันนั่น มันน้อย มื้อวานนี่มันเป็นไข่เด้
อันมันบ่ถืกฝน
มันบ่ถืกฝน เห็ดบ่ถืกฝน แต่อันนี้ โอ้ ได้เกียง
คันมันมื่นตาสิเดี๋ยวหมด หมดแล้วเด้อแม่
อันนี้มื่นตามันบ่ เขาเอิ้นมื่นตา
แม่น แม่น ครับ จังซี่คือ
แม่เก็บไปเลยน้อยๆ แน่ๆ เก็บไปโลดกัน
อันแม่นั่งบ่ได้เด้ แม่ปวดแม่
โอ้
โอ้ย บอกเก้าอี้ไม่ให้เราเนาะ
บ่มีเก้าอี้แล้ว <laughs> บ่มีเก้าอี้
เตรียมเก้าอี้
ลูกยากเห็นไหมอย่ามา
เป็นสะบึ้นบ่แม่
กำลังล้างอยู่ครับ อยู่นี่ประมาณ 3 โลแล้ว บ่เกินนี้ดอก มีแบ่งกันกินอยู่ครับ นั่นก็สั่งไว้แล้วโลนึง อันนี้ก็สิบาง 2 โลนี่แหละ บ่เกินนี้ดอก แต่กะแม่เพิ่นกำลังล้างอยู่หน้าบ้านอีกครับ ก็น่าจะ
5 โลอยู่ที่
เออ ประมาณ 4-5 โลอยู่ดอก มันเห็นมันเห็ดมันถืกฝนไหม มันก็เลยจั่งซี้เออมันดอกน้อย
เห็นมันดอกน้อย หมู่สองนะมันรอบสอง
<coughs> รอบสองพุ่นละ ค่อยว่ากัน
เป็นแบบสร้างดินพุ่นละบัดนี้
อันนี้ก็พอดี งามๆแล้วดอกพอดี พอดีแกงแซ่บๆ
ก็ได้แซ่บตัวนี้ กรอบด้วยนี่
กำลังกรอบๆนี่ครับเพื่อนๆละโงก งามๆละโงกส้มละโงกเหลืองแกมกันไป